อีกหนึ่งช่วงที่ผมไม่ได้ทำมานานมากในชื่อ Game Guide มันคืออีกหนึ่งช่วงที่จะมี trick ดีๆจากการเล่นวิดีโอเกมมาแนะนำกัน ถ้าเกิดวันไหนผมปิ๊งอันไหนก็จะมาทำเป็นวิดีโอให้ดู ซึ่งมันมีอีกหัวข้อหนึ่งที่ผมสัญญากับเพื่อนๆไว้นานแล้ว แต่ไม่ได้ทำสักที นั่นก็คือวิธีฝึกภาษาอังกฤษจากเกม ผมเข้าใจว่าคนที่ชอบเล่นเกมหลายๆคนก็ชอบที่จะเสพเนื้อเรื่องของเกมไปด้วย แต่มันติดตรงที่เราเองนี่แหละที่ดันแปลเนื้อหาเหล่านั้นไม่ได้ แทนที่จะได้ดื่มด่ำกับบทสนทนาหรือว่าเรื่องราวของเกมแบบ 100% กลับกลายเป็นว่าไม่รู้เรื่องราวจนความสนุกของเกมนั้นหายไป สุดท้ายก็ต้องไปพึ่งการอ่านหรือว่าการฟัง spoil ไม่ก็ดูคนอื่นเล่น ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราอยากจะเล่นเองอะการดูคนอื่นเล่นหรือ spoil มันก็ไม่มีอะไรการันตีใช่ไหมว่ามันจะถูกใจเราแค่ไหน หรืออย่างในสมัยนี้มีเยอะเลยทั้งเกมซับไทยและก็ mod ซับไทย แต่ถ้าเกิดเกมมันไม่มีซับไทยล่ะจะทำยังไงรอให้คนมาทำซับให้อย่างนั้นเหรอโอ้โหกว่าเขาจะทำออกมาให้บางทีเราก็ไม่อยากเล่นเกมนั้นไปแล้ว ดังนั้นทางออกที่ดีที่สุดก็คือฝึกจากตัวเราเองนี่แหละดีที่สุด ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าผมไม่ใช่คนที่เก่งภาษาอังกฤษอะไรขนาดนั้น วิชาภาษาอังกฤษคือวิชาที่ผมเกลียดที่สุดและก็เรียนตกมาตลอดการเรียนทั้งชีวิต กว่าผมจะหัดใช้หัดเรียนได้ก็ตอนเข้ามาทำ YouTube เมื่อ 5-6 ปีที่แล้วนี่เอง และถ้าเกิดจะถามผมว่าตอนนี้ผมเก่งหรือยัง ผมก็ต้องบอกเลยว่ายังครับ ให้ผมไปสอนภาษาอังกฤษหรือให้ไปสอบพวก TOEIC TOEFL อะไรพวกนั้น รับรองว่าแหกโค้งตายแน่นอน แต่ว่าการฝึกฝนพวกนี้มันก็เปลี่ยนจากคนที่ไม่รู้อะไรเลยกลายเป็นพอรู้บ้าง จากคนที่ไม่เคยรู้อะไรเลย ผมสามารถอ่านบทความภาษาอังกฤษได้เป็นเล่มๆ หรือต่อให้ผมไม่เข้าใจภาษาอังกฤษที่ผมเจอ ผมก็สามารถเอาตัวรอดได้ หรืออย่างน้อยก็พอเดาได้ว่าประโยคเหล่านั้นสื่อถึงอะไร ดังนั้นวิดีโอตัวนี้จะไม่ใช่การมาสอนให้เราจำศัพท์หรือจำไวยากรณ์อะไรพวกนั้น แต่มันคือแนวคิดหรือว่าการเริ่มต้นสำหรับคนที่สนใจอยากจะฝึกมากกว่า ใช้ได้หมดเลยนะ ทั้งเกมหนังและก็การฟังเพลง แต่ในเมื่อเราเป็นช่องเกี่ยวกับเกม ดังนั้นผมก็จะพูดถึงมุมมองของคนเล่นเกมก็แล้วกัน เอาล่ะ มารับชมกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 เลือกเกมที่อยากจะฝึกให้เหมาะสมสำหรับผมแล้วนี่คือข้อที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้เริ่มต้น มันเป็นเหมือนการเลือกหนังสือมาอ่านเล่มหนึ่งอะถ้าเกิดเราอยากจะฝึกเรียนคณิต เราก็ควรไปหาเรื่องจำนวนการบวกการลบคูณหารอะไรพวกนี้มาอ่านก่อน ถ้าจะจู่ไปหยิบพวกแคลคูลัสมาอ่านยังไงได้โยนหนังสือทิ้งแน่นอน แน่นอนว่ากับเกมก็เช่นกัน เราควรไปเลือกหยิบเกมที่เข้าใจง่าย และก็ใช้คำศัพท์ใกล้ตัวมาอ่านไว้ก่อน แล้วคำว่าเข้าใจง่ายมันคือเกมแบบไหนล่ะ เอาง่ายๆเลย เริ่มจากเกมที่มีเนื้อหาติดดินไม่แฟนตาซีและก็ไม่ห่างตัวเรามากเกินไป มันไม่ใช่ว่าเราจะสามารถหยิบเกมไหนมาฝึกก็ได้ เพราะหลายๆเกมคำศัพท์มันไม่จำเป็นกับชีวิต ผมยกตัวอย่างเช่น ROV อย่างเงี้ย เจอคำศัพท์อย่างเช่น execute flicker purify อะไรทำนองเนี้ย คือการจำคำศัพท์ได้เยอะๆมันก็ดี แต่มันจะมีประโยชน์อะไรถ้าเกิดเราจำมาแล้วมันไม่มีโอกาสได้ใช้ หรือยกตัวอย่างเช่น คุณหยิบเกมที่ชอบเลย มาเรียนอย่างเช่น GTA หรือว่า Red Dead ผมบอกเลยว่ามึนแดกแน่นอน GTA คือหนึ่งในเกมที่มีคำแสลงเยอะมาก ถ้าคุณไม่คิดว่าคำหยาบพวก motherfucker หรือ asshole อะไรพวกนี้เป็นคำที่ต้องเรียน ผมก็แนะนำเลยว่าอย่าดีกว่า มันก็จะยากมาก เอาคำปกติให้รอดก่อน และอีกแนวเกมหนึ่งที่ผมไม่แนะนำเลยคือเกมแนวสงครามหรือว่าทหารทั้งหลาย เกมพวกนี้มันคือแนวเกมที่ไม่เหมาะมากสำหรับมือใหม่ บางเกมอาจจะไม่ได้มีคำศัพท์ที่ยากอะไรมาก แต่ด้วยความที่บริบทมันเป็นทหาร เขาต้องพูดแบบกระชับฉับไว พวกบทสนทนามันก็เลยออกมาในรูปแบบไปไวมาไวมาก แน่นอนว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ไม่มีทักษะเลย ยังไงคุณก็ฟังหรือว่าอ่านไม่ทันแน่นอน และที่หนักเลยคุณอาจจะท้อใจเมื่อได้เจอกับคำศัพท์เทคนิคที่หาไม่ได้ใน Google ทีนี้พอเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าทำไมการเลือกเกมมาฝึกมันถึงสำคัญ แล้วเกมแบบไหนถึงจะเหมาะกับการฝึกในการเริ่มต้นล่ะ เกมที่ผมยกให้เป็น the best ในการฝึกภาษาอังกฤษเลย คือเกมจากซีรีส์ Harvest Moon หรือว่า Story of Season ผมไม่เคยเล่นทุกภาค งั้นยกแค่จากภาคที่มีขายบน Steam ก็แล้วกัน นั่นคือ Story of Season Friend of Mineral Town เกมนี้มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการจะฝึกภาษาอังกฤษแบบง่าย ๆ อย่างแรกเลย มันไม่มีบทสนทนาจากวิดีโอ cutscene บทสนทนาในเกมนี้จะเป็น dialogue ที่ปรากฏขึ้นมาแบบอักษรเทคเท่านั้น มันเหมาะมากสำหรับคนที่อ่านไม่ทันและก็แปลไม่ทัน มันจะมีเวลาให้เราค่อยๆ ตีความหรือแม้แต่กระทั่งเปิด Google หาความหมายของศัพท์ที่ต้องการ แล้วศัพท์ของเกมเนี้ยมัน basic สุดๆ Really Sorry but Busy อะไรพวกเนี้ยเห็นไหมว่าคำศัพท์พวกนี้มันง่ายและก็ใช้ได้จริง แล้วเกมพวกนี้มันมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือเราต้องเล่นซ้ำเล่นวนๆอยู่นานมากทำให้เรามีโอกาสได้เห็นศัพท์เดิมๆวนไปวนมาบ่อยขึ้นทำให้เราสามารถซึมซับศัพท์เหล่านี้และเข้าใจมันได้มากขึ้น ผมว่าซีรีส์เนี้ย the best แล้วสำหรับการฝึก สรุปเลยสำหรับข้อนี้เกมที่แนะนำสำหรับการมาฝึก 1. ต้องเป็นเกมที่มีเนื้อหาติดดิน เพราะคำศัพท์เราสามารถเอามาใช้ได้จริง 2. ควรเลือกเกมที่มีบทสนทนาแบบเทคมากกว่าแบบ cutscene 3. ถ้าเกิดมันเป็นเกมที่เล่นวนซ้ำไปซ้ำมาได้มันจะดีมากเพราะเราจะได้ทบทวนไปในตัว จริงๆ เกมรูปแบบนี้มีอีกเยอะ ลองไปหามาเล่นไปลองฝึกดู คำไหนเจอบ่อยก็จดเอาไว้ ฝึกสะกด ฝึกเขียน และถ้าเกิดฝึกพูดไปได้ด้วยก็จะดีมาก ถ้าเกิดคุณทำข้อนี้เป็นประจำ ผมว่าไม่เกิน1อาทิตย์ คุณก็จะเริ่มเห็นผลแล้ว ข้อที่ 2 เลิกใช้ซับไทยซะ ถ้าเกิดคุณอยากจะเก่งภาษาอังกฤษ นี่คือหนึ่งข้อที่ผมพูดบ่อยมากโดยเฉพาะกับน้องๆใน Discord คือเมื่อก่อนมันจะมีประโยคนึงที่นิยมมาก คือเล่นเกมแล้วได้ภาษานะ เราน่าจะเคยได้ยินกันใช่ไหม ผมเรียนภาษาอังกฤษในเกมได้ประโยชน์มากกว่าไปเรียนซะอีก ส่วนเรื่องจะจริงหรือไม่จริงมันเป็นแค่ข้ออ้างหรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่คน แต่ว่ามาถึงในจุดหนึ่งที่เกมเริ่มนิยมมีซับไทยหรือว่า mod ซับไทย เรื่องพวกนี้มันก็ยิ่งห่างตัวเราออกไปมากขึ้น จากปกติบางคนเล่นเกมแทบจะไม่ได้ภาษาอยู่แล้ว เพราะว่าเล่นอย่างเดียว ก็กลายเป็นว่าไม่ได้อะไรเลยนอกจากความสนุก คือบอกก่อนว่าผมไม่ได้แอนตี้ซับไทยหรือว่า mod ซับไทย แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะฝึกอยากจะพัฒนาตัวเอง ผมก็มองว่าของพวกเนี้ยมันคือของไม่ดีอะ คิดภาพแบบนี้ก็แล้วกัน ผมอยากจะให้มองว่าซับไทยมันเป็นเหมือนแป้งหรือว่าน้ำตาล มันอร่อยมันกินง่าย แต่มันก็มีประโยชน์กับร่างกายน้อยมาก ดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะเริ่มต้นฝึก อย่างแรกที่คุณต้องทำก็คือพยายามไม่สนใจเรื่องซับไทยไปก่อนเลย แต่ผมก็ไม่ได้หมายความว่าให้คุณหักดิบอะไรขนาดนั้น การเล่นรอบแรกถ้าเกิดเกมมีซับไทย คุณอาจจะเปิดซับไทยไปก่อนก็ได้ ดูบริบทดูการสนทนาอะไรให้เข้าใจ แล้วรอบต่อไปค่อยเล่นเป็นซับอิงถ้าเกิดเป็นแบบนี้คุณจะได้เข้าใจทั้งเนื้อเรื่อง และก็ได้ศึกษาภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกัน เผลอๆได้เจอศัพท์แสลงบางคำที่น่าสนใจอีก ลองดูสำหรับหัวข้อนี้ ถ้าเกิดคุณไม่รู้อะไรเลย รอบแรกก็เปิดซับไปก่อน เข้าใจเนื้อเรื่องหลักๆไปก่อน รอบที่ 2 ก็เปิดอิงฝึกไป จะได้ไม่หัวร้อนที่ไม่เข้าใจเนื้อเรื่อง แต่กับวิธีนี้เกมมันก็ต้องมีซับไทยหรือว่าอย่างน้อยก็ต้องมีคนทำ mod ให้นะ ถ้าเกิดไม่มีเลย อันนี้ก็อาจจะไปดูคนอื่นที่เขาเล่นแล้วก็แปลไว้ก่อนก็ได้ ซึ่งมันก็ไม่ได้การันตีว่าเขาจะแปลถูกหรือว่าแปลครบ ข้อที่ 3 ปิดซับไตเติลมันไปซะเลย ข้อนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ advance ไปสักหน่อยสำหรับการฝึก ขนาดอ่านยังแปลไม่ได้ แล้วฟังเฉยๆ มันจะเข้าใจได้ยังไง แต่ไม่เลย ลองฟังความเห็นผมดูสักหน่อย คุณอาจจะเปลี่ยนใจ ข้อดีของการฟังนั้นมีประโยชน์มากเมื่อเทียบกับการอ่าน อย่างแรกเลยคือมันไวกว่าการอ่านเยอะ ถ้าเกิดคุณมัวแต่จ้องซับ คุณอาจจะอ่านไม่ทันหรือว่าอ่านผิด และที่แย่เลยคุณอาจจะพลาดในเหตุการณ์สำคัญไปเพราะว่ามัวจ้องแต่ซับ อันนี้ถ้าเกิดใครเคยดูหนังซับไทยบ่อยๆ น่าจะเจอ อย่างที่ 2 อันนี้มันจะเชื่อมไปยังเกมซับไทย คือคุณจะสามารถรู้ได้ว่าเกมแบบ Official เนี่ยเขาแปลถูกหรือว่าแปลผิด ถ้าเกิดเป็น mod จากเพจดังๆ อะไรพวกเนี้ยผมไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าเขาขัดเกลามาดีแล้ว แต่กับเกมซับไทยแบบ Official นี่สิปัญหาใหญ่เลย ตอนที่ผมเล่น IE Village ผมเปิดซับไทยไปด้วยและก็เล่นไปด้วย แต่หูผมมันดันฟังออกไงว่าบทสนทนามันว่ายังไง แล้วพอมาดูที่ซับอ้าวมันแปลผิดนี่หว่า ผมเห็นหลายๆคนบอกว่าเกมนี้มันแปลดีมาก ผมเลยสงสัยว่าตกลงเกมมันแปลดีหรือว่าเขาฟังไม่ออกกันแน่ แต่พูดไม่ได้เดี๋ยวเขาหาว่าเผือก แต่ก็นั่นแหละมันคือเหตุผลที่ทำให้ผมไม่สามารถให้คะแนน Village ได้เต็ม ให้แค่ 8.5 ก็โอเคแล้ว เพราะมันแปลผิดเยอะเอาการเลย เห็นไหมยกตัวอย่างในกรณีผมเนี่ยการฟังออกมันก็มีประโยชน์ในการรีวิวแล้ว แล้วการฟังออกเนี่ยมันมีประโยชน์อีก 2 อย่างที่ผมเจอ อย่างแรกเลยคือมันใช้ได้ดีมากกับเกมที่ไม่มีซับไตเติลโดยส่วนมากแล้วเกมพวกนี้จะเป็นเกมเก่าในยุค PS1 ถึง PS2 ยกตัวอย่างอย่างเช่น Resident Evil 3 บน PS1 คุณเชื่อไหมว่าผมฟังคำทุกคำในเกมนี้ออกทั้งหมดโดยไม่ต้องพึ่งซับ ส่วนหนึ่งคือความเคยชินและก็เล่นมาเยอะอันนั้นคือส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งคือผมเข้าใจมันและก็สามารถแปลมันได้ เป็นเรื่องชี้ชัดหนึ่งเลยว่าผมมีพัฒนาการมาตลอด อย่างที่ 2 คือ คุณไม่จำเป็นต้องโฟกัสกับการอ่าน คุณก็สามารถเข้าใจเนื้อหาได้จากบริบทหรือว่าการกระทำบางอย่างคุณแปลออกก็จริง แต่แปลแล้ว เอ๊ะทำไมมันแปลกๆวะ งั้นลองเปลี่ยนมาวิเคราะห์สถานการณ์ในเกมหรือว่าการกระทำของตัวละครดูสิ ถ้าเกิดคุณทำได้เผลอๆ คุณอาจจะเข้าใจโดยไม่ต้องแปลทุกคำเลย แน่นอนว่าคุณก็ต้องฟังให้ออกระดับหนึ่ง แล้วทีนี้เราจะฝึกการฟังได้ยังไงล่ะ ผมแนะนำได้แค่ว่าการฟังมันคือความเคยชินอย่างหนึ่ง คุณไม่จำเป็นต้องฟังบทสนทนายาวๆในช่วงแรกก็ได้ เพราะบางคำเราอาจจะไม่เคยได้ยิน แต่กลับกันถ้าเกิดเป็นประโยคที่เราได้ยินบ่อยๆจนหลอนหูล่ะ ผมว่าอันนี้แหละเหมาะมากที่จะเป็นการเอามาฝึก ผมยกตัวอย่างเช่น Resident Evil 4 ที่พ่อค้าพูดก็ได้ หลายๆคำมันคือคำที่ใช้ได้จริง และเราก็สามารถฝึกได้ และที่สำคัญเลยมันหลอนติดหู ไม่ก็ลองเลือกเกมที่เราเล่นบ่อยมาก เล่นจนเซียนแล้ว แปลได้ทุกซอกทุกมุม ลองปิดซับไตเติลฟังแต่การออกเสียงดู ผมว่ามันเจ๋งมากเลยนะ ถ้าเกิดเราฟังออก เพราะการฟังมันไม่ใช่แค่ว่าเราจะได้ประโยชน์จากความเร็วในการแปลเท่านั้น แต่เราจะได้วิธีการออกเสียงและก็การพ้องเสียงที่ถูกต้องอีกด้วย และก็ถ้าเกิดใครสังเกตนะครับว่าช่วงนี้ในรีวิวผมจะไม่มีซับไตเติลใน footage เลย ที่ผมทำแบบนั้นไม่ใช่ว่าเพราะว่าผมเก่ง แต่ว่าเพราะผมกำลังพยายามฝึกอยู่ เพราะสมัยนี้มันง่ายครับ ถ้าเกิดฟังไม่ออกเราก็สามารถไปเปิด YouTube ไปดูอันที่มีซับไตเติลได้ว่ามันพูดว่าอะไรกัน จริงๆ การฟังนี่แหละเป็นหลักเบื้องต้นสำหรับการฝึกภาษาเลย พอเราเริ่มชินกับการได้ยินภาษาอังกฤษบ่อยๆ ใจมันก็จะเริ่มเปิดรับมากขึ้น พอได้เปิดรับมากขึ้น เราก็อยากจะศึกษาให้มากขึ้น อยากจะทำความเข้าใจมากขึ้น เพราะฉะนั้นการฟังเนี่ยสำคัญมาก จริง ๆ แล้วผมอยากจะให้เป็นข้อหนึ่งเลย แต่ผมก็เข้าใจอะว่าคนเริ่มฝึกจู่ๆจะมาให้ฟังเลย มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้ ค่อยๆ ซึมซับมันไปทุกอย่างมันต้องใช้เวลา บางอย่างอยู่มา 8 ปีแล้วยังทนกันได้ แค่ฝึกภาษาสัก 8 เดือน มันจะแค่ไหนกันเชียว ข้อที่ 4 หาพื้นที่โชว์ความสามารถกันสักหน่อย ผมเคยได้ยินมาจากไหนไม่รู้ว่าการฝึกวิชานับปีนั้น พัฒนาการมันไม่สามารถเทียบได้เลยกับการออกศึกแค่ครั้งเดียว ประโยคนี้ผมบอกได้เลยว่าโคตรจริง การที่เราพยายามฝึกจำภาษาอังกฤษฝึกพูดอะไรแบบนั้นสักวันมันก็ต้องเบื่อ งั้นเราลองมาหาพื้นที่สำหรับการโชว์ฝีมือหน่อยดีไหม โชว์ฝีมือที่ว่านี่ก็แล้วแต่จะคิดกันเลย แต่ถ้าเกิดจะให้ผมแนะนำก็คือลอง cast เกมง่ายๆ ไม่ก็ลอง live stream ดูดีไหม เล่นไปพากย์ไปนี่แหละ คือการโชว์พัฒนาการอย่างหนึ่ง และข้อดีของการทำอะไรแบบนี้บนแพลตฟอร์มต่างๆ มันคือเราสามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้ เราจะได้เห็นว่าตรงไหนบ้างที่เราสามารถแปลถูกหรือว่าแปลผิด แม้กระทั่งว่าแปลได้เร็วแค่ไหน ตรงนี้บอกเลยครับ คุณจะเห็นผลจากการฝึกจริงจังแน่นอน ที่พูดนี่คือไม่ได้ยกตัวอย่างมาพูดมั่วๆนะ เพราะผมเคยทำจริงมาแล้ว ถ้าเกิดใครที่เคยติดตามผมมาตั้งแต่channel เก่า คุณก็อาจจะเคยเห็นผมทำเกมพวก Fatal Frame Resident Evil อะไรพวกนี้มาแล้ว อาจจะมีการแปลผิดแปลไม่ทันบ้าง แต่ก็นั่นแหละเราได้เห็นพัฒนาการของตัวเอง และการ live stream เนี่ยมันก็มีข้อดีอีกอย่างหนึ่ง คือถ้าเกิดคุณไลฟ์แล้วมันมีคนดู คนที่เขารักคุณเขาอาจจะช่วยคุณแปลก็ได้ ผมเนี่ยเจอมาแล้วกับตัว แปลไม่ออกแปลยากมาก แต่ว่ามีคนดูช่วย นี่แหละการลงสนามแบบของจริงสำหรับการแปลเกม สะดวกแบบไหนก็ลองดูเลย แล้วการแปลสดออกสื่อมันมีข้อดีอีกอย่างหนึ่ง ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจกระบวนการในการแปลในสมองเรานิดหนึ่ง ถ้าเกิดสมมุติภาษาที่เราเห็นมันคือภาษาไทยประมาณว่าเกมซับไทยอ่ะ เราก็แค่อ่านแล้วก็พูด อันนี้ก็คือปกติ แต่ถ้าเกิดมันเป็นภาษาอังกฤษล่ะ เราก็ต้องอ่าน translate ในหัวแล้วก็พูดออกมาใช่ไหม นี่แหละคือการฝึกอีกแบบหนึ่งที่ผมว่ามันได้ผลดีมาก เพราะการแปลที่ดีคือการเห็นปั๊บแล้วก็เข้าใจเลย ไม่ใช่ว่าเห็นแล้วต้องไปเปิด dict หรือว่า Google ถ้าเกิดคุณได้ทำบ่อย รับรองเลยว่าจากการที่คุณต้อง translate ก็กลายเป็นว่าคุณเห็นแล้วคุณอาจจะเข้าใจได้ในทันทีเลย แล้วที่สำคัญแปลถูกอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องแปลแล้วน่าฟังด้วย ไม่ต้องถึงกับระดับแปลบทสนทนา เอาแค่แปลชื่อเกมง่ายๆก็พอ ยกตัวอย่าง Dying Light จากที่แปลทื่อๆว่าแสงกำลังตาย ลองแปลว่าแสงกำลังสูญสิ้นดูไหม เห็นไหม แค่นี้ก็หล่อขึ้นมาแล้ว เนี่ยพอลองทำอะไรแบบนี้ดู พอทำได้แล้วก็ลองมาเช็คดูว่าที่เราทำเนี่ยมันโอเคแค่ไหน ถ้าเกิดกล้าก็เอาเลย ไลฟ์ลงเฟซไลฟ์ลง YouTube ไปเลย ถ้าเกิดอายไม่มั่นใจก็อัดเอาไว้ดูแค่คนเดียวก่อนก็ไม่ว่ากัน ข้อที่ 5 อย่ากลัวที่จะผิดพลาด การที่คุณ stream เกมและคุณแปลผิดมันก็คือผิด แต่มันก็ไม่ได้ร้ายแรงถึงขั้นที่ว่าคุณจะโดนคนดูสาปส่งหรือว่าโดน YouTube แบน ถ้าเกิดเราผิดเรารู้จักพัฒนาตัวเองเราก็สามารถแก้ไขได้ และนั่นแหละก็จะทำให้เราเก่งขึ้นแบบจริงจัง ยกตัวอย่างเช่นผมอย่างเงี้ย ตอนทำรีวิว Elden Ring ผมพลาดอ่านชื่อเกมนี้ว่า Elden Ring แม่งเป็นตำนานเลย ตอนนั้นคือโดนสวดไปเยอะเหมือนกัน โดนจนนอยไปเลย แต่ข้อดีก็คือมันทำให้ผมรู้ว่าอ้อผมผิดนะ ถ้าเกิดผมพลาดแบบนี้อีก ผมโดนด่าแล้วนะ เพราะผมไม่พัฒนา เวลาทำคลิปผมก็เลยต้องละเอียดมากขึ้น ตรงไหนที่ไม่มั่นใจเราก็ต้องไปเช็คต้องใส่ใจมันมากขึ้น มันหมดยุคแล้วที่เวลาเห็นคนใช้ภาษาอังกฤษผิดแล้วเราจะไปล้อเลียนเขาแบบแต่ก่อน แต่เราก็ต้องเปิดใจเหมือนกัน ถ้าเกิดใช้ผิดก็ต้องยอมรับว่าผิด ไม่ใช่ว่าผิดแล้วอีโก้แบบว่ากูชอบแบบเนี้ยแบบนั้นไม่เอา นี่แหละครับ 5 สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำถ้าเกิดคุณอยากจะฝึกภาษาอังกฤษจากเกม บางคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ แล้วทำไมไม่เห็นบอกเลยว่าควรจะเริ่มฝึกยังไง ควรจะจำศัพท์อะไรบ้าง คือส่วนเนี้ยผมไม่อยากแนะนำอ่ะ เพราะการฝึกเรียนภาษาอังกฤษมันก็มี basic เหมือนๆกัน จำศัพท์จำรูปแบบการใช้ แล้วก็การฝึกพูดฝึกอ่าน จะเอาไปใช้ทำอะไร การฝึกมันก็คล้ายกันในตอนเริ่ม แต่ผมแนะนำอย่างหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะฝึกภาษาอังกฤษจากเกมนะครับ นั่นคือคุณอย่ามองข้ามเรื่อง grammar เด็ดขาด เราอาจจะเคยได้ยินบ่อยๆว่า grammar ไม่จำเป็น ขอแค่พูดให้เข้าใจฝรั่งก็โอเคแล้ว แต่นี่คือเราไม่ได้จะพูดให้ใครฟังไง แต่เราเอามาใช้เพื่อการแปล การที่เราไม่เข้าใจพวก grammar หรือว่ากริยา3ช่องอะไรพวกเนี้ย มันอาจจะทำให้เราแปลผิดไปคนละเรื่องเลย โดยเฉพาะพวกกริยา3ช่องที่เราท่องจนปากเปื่อยตั้งแต่เด็กเนี่ย ผมบอกเลยว่าการแปลเกมมันใช้ได้จริงแน่นอน ทุกวันนี้ผมก็ยังพยายามอยู่นะ หัดพูด หัดจำ หัดใช้ แล้วก็หัดฟังตามภาษาของเราไปเรื่อยๆ แล้วก็นอกจากเกมแล้วลองพยายามเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสังคมของเจ้าของภาษาเยอะๆ ผมโชคดีอย่างหนึ่งมั้งที่ผมได้เรียนพวกการเขียนโปรแกรมอะไรพวกนี้เยอะ ผมก็เลยต้องไปคลุกคลีกับพวก Udemy จนหูมันชินกับสำเนียงของเจ้าของภาษาระดับหนึ่ง ยังไงก็ลองดูครับ ผมว่ามันไม่ยากเกินไปหรอก มันสำคัญที่ว่าคุณจะเริ่มตอนไหน และคุณจะทำมันได้นานแค่ไหนมากกว่า ไม่ต้องเก่งถึงขนาดไปสอบโทอีกได้คะแนนเต็มอะไรขนาดนั้น แค่เอามาแปลเกมให้ตัวคุณเองเข้าใจได้ ผมบอกเลยว่าแค่นั้นคุณก็มีความสุขแล้ว โอเคสำหรับ Game Guide ตัวนี้ผมก็ขอจบเอาไว้ตรงนี้กันแล้วกัน จริงๆ ข้อเสนอพวกเนี้ยคุณสามารถฝึกได้หมดเลยนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเกมก็ได้ ถ้าเกิดคุณชอบฟังเพลง คุณก็ลองหาเพลงง่ายๆมาฝึกแปลก็ได้ หรือจะหานิทานมาอ่านมาแปลแบบนั้นก็ได้เหมือนกัน สิ่งที่ผมแนะนำเนี่ยมันไม่ใช่การที่ทำแล้วเก่งเลย มันไม่ใช่แบบนั้นแน่นอน แต่มันคือการที่ทำให้คุณได้รู้สึกว่าภาษาอังกฤษมันก็ไม่ได้ยากเท่าที่คิดนะ พอถึงจุดหนึ่งที่เราต้องไปต่อ ผมเชื่อเลยว่าคนที่มีพื้นฐานยังไงก็ไปได้ไวแน่นอน ส่วนผมเองก็ต้องไปฝึกต่อเหมือนกัน ส่วนใครมีข้อเสนอแนะนำตรงไหนเพิ่มก็แนะนำเลยตามสบาย ถือว่าแลกเปลี่ยนความเห็นกัน เอาละสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็สนุกกับการเล่นเกม โดยเฉพาะกับภาษาอังกฤษ สวัสดีครับ